สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมเป็นประจำนะครับกับรายการ CEO Talk รายการที่จะทำให้ทุกท่านได้พูดคุยกันอย่างใกล้ชิดกับนักธุรกิจหญิงที่ประสบความสำเร็จในวันนี้นั่นก็คือท่านประธานกรรมการบริหารบริษัท Giffarine สกายไลน์ยูนิตี้จำกัดแพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับสวัสดีคุณหมอต้อยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้มีอีกหนึ่งคำถามอีกแล้วครับคุณหมอ
ค่ะ
คำถามนี้อ่านแล้วก็รู้สึกเห็นใจนะครับเพราะว่า
อืม
ปีที่แล้วคุณหมอทราบดีว่าเรามีวิกฤตน้ำท่วมนะครับและบอกน้ำท่วมใหญ่ครั้งนั้นเนี่ยสร้างความเสียหายไม่ได้แต่เฉพาะทางด้านจิตใจเท่านั้นเนี่ยแต่ว่าบางคนเนี่ยบ้านช่องก็พังนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีการค้าขายก็อาจจะไม่ราบรื่นด้วยหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นมาเนี่ยท่านที่ถามคำถามนี้เขาบอกว่าเขาต้องมีหนี้สินเพิ่มขึ้นทั้งซ่อมบ้านด้วยเศรษฐกิจก็ไม่ดีค้าขายก็ไม่ดีเหมือนเดิม รู้สึกหมดกำลังใจครับคุณหมอจะมีวิธีการสร้างกำลังใจให้กับตัวเองให้มีกำลังใจที่ดีกลับฟื้นขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งได้ยังไงครับ
ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าหมอเห็นใจนะคะ แล้วเราทุกคนเห็นใจ แต่ก็อยากจะบอกน้องนะคะว่าปัญหานี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นกับน้องคนเดียวนะคะ
ครับ
ในมุมหนึ่งต้องยอมรับเลยนะคะว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เราต้องคิด
ครับ
นะคะ วิธีคิดวันนี้สำคัญที่สุดสำหรับน้องนะคะเพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นปัญหาหนัก
ครับ ครับ
ปัญหาหนักจริงๆ ทั้งมีหนี้ทั้งท้อถอย เศรษฐกิจก็ไม่ดีจะทำยังไงเวลานี้ให้ถามตัวเองอยู่2ข้อค่ะว่าระหว่างอยู่เฉยๆและให้หนี้มันมากขึ้น
ครับ ครับ อ่า อ่า
ดอกเบี้ยมันก็มากขึ้น
ครับ
กับต่อสู้ให้มันหมดไป
ครับ
เราจะทำอะไรดีเชื่อว่าน้องต้องเลือกข้อที่2
อืม ครับ
ใช่ไหมคะ ถึงได้เขียนมาถามนะคะเพราะฉะนั้นถ้าบอกน้องเลือกข้อที่2หมอก็จะบอกน้องว่ายิ่งมีหนี้มากก็ยิ่งต้องสู้มากใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
ต้องเอาหนี้มาทำแรงบันดาลใจ
อืม
ต้องเอาหนี้มาเป็นแรงบันดาลใจให้ได้เลยล่ะงานนี้นะคะ
ครับครับ
ต้องมองว่าสิ่งที่วันนี้น้องยังเหลืออยู่และเป็นของน้องแน่ๆเลย 1 น้องมีธุรกิจ Giffarine ค่ะ
อ่าครับ
เพราะว่า Giffarine คือของน้องแน่ๆตลอดไปอย่างมั่นคง
ครับ
เครือข่ายนี้เป็นของน้องตลอดไป 2 น้องยังมีตัวเอง ที่แข็งแรงสุขภาพยังดีอยู่
ครับ
ไม่ได้มีโรคภัยไข้เจ็บ
ครับ
ซึ่งตรงนี้ต้องบอกเลยว่ามันเป็นต้นทุนนะคะสำหรับ
ครับ
Giffarine เนี่ยเวลานี้ Giffarine มีสิ่งที่บริษัทแม่มอบให้ตัวน้องมีกำลังวังชาและสุขภาพที่ดี
ครับ
เป็นต้นทุนที่เพียงพอแล้ว
ครับ ครับ
ขอให้น้องมั่นใจว่าด้วยต้นทุนเนี้ยน้องจะสามารถพาตัวเองผ่านวิกฤตตรงนี้ไปได้ ถ้าใจคิดบวก
ครับ
แล้ววิธีคิดเนี่ยสำคัญมากตอนนี้นะคะ
ครับ
เราต้องยอมรับข้อหนึ่ง ทุกๆวิกฤตมันมีโอกาสนะ
ครับ
ใช่น้ำท่วม
ฮะ
เศรษฐกิจไม่ดี
ครับ
ค้าขายลำบาก
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่น่าจะยังเป็นต้องเรียกว่าเป็นสินค้าที่ดีที่สุดของ Giffarine นะ
ครับ
คือคำว่าอาชีพนะคะ
อืม
น้องจะชวนคนง่ายขึ้นค่ะ
ครับ
น้องจะเล่าเรื่องของ Giffarine ง่ายขึ้นถ้าน้องเล่าเป็นนะคะน้องชวนเขามาสิว่าตรงนี้เป็นทางออกของรายได้ที่2จากการที่เราใช้สินค้าในชีวิตประจำวันและเป็นเจ้าของสินค้าที่เราใช้
ครับ ครับ
แล้วก็ชวนทุกๆคนมาเป็นเจ้าของสินค้าที่ตัวเองเนี่ยได้ใช้เองด้วย
ครับ
และรายได้มันจะเกิดขึ้นพร้อมๆกับธุรกิจ
ครับ
ใช่ไหมคะอันนี้คือสิ่งที่ต้องมองว่าเวลาเนี่ยภาพของน้องเนี่ยมันต้องฉายแววละจานเอดนะคะ
อืมครับ
ของนักสู้ค่ะ
ครับมันจะแสดงภาพของความอ่อนแอไม่ได้นะ
คือถ้าเราทำท่าหงอยเราคงชวนใครไม่ได้ใช่ไหม
ครับ ครับ
คนที่เราไปชวนก็ท้อตามเราหมดสินะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในวิกฤตแบบนี้ในสภาพการแบบนี้ก็เหมือนกับว่าน้ำมันท่วมเนี่ย
ครับ อืม
ถ้ามันมีขอนไม้อันนึงลอยมาเนี่ย
ครับ
ทุกคนก็จะต้องว่ายน้ำไปเกาะขอนไม้นั้น
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะคงไม่มีใครว่ายไปเกาะ ถุงขยะหรือเศษกระดาษ
อือฮึ ครับ
เขาก็ต้องไปเกาะขอนไม้ที่มันดูแล้วแข็งแรงและมั่นคง
ครับ ครับ
เวลานี้น้องก็ต้องเป็นขอนไม้ที่แข็งแรงให้คนที่อยู่รอบๆตัวน้องที่เขากำลังท้อแท้เศรษฐกิจไม่ดีเขามองเห็นความแข็งแรงของน้องแล้วมาอยู่กับน้องมาเกาะอยู่ที่น้องจริงไหม
ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันเป็นโอกาสแล้วถ้ามองในมุมบวกนะไม่ชวนตอนนี้แล้วจะไปชวนตอนไหนชวนตอนอื่นๆเศรษฐกิจดีจะชวนยากกว่าตอนนี้จริงไหม
ครับ อา ครับ
ใช่ไหมคะเพราะถ้าเขาอยู่ดีมีสุขไม่มีใครมีหนี้มีสินก็คงไม่มีใครนึกอยากจะทำธุรกิจแบบนี้แต่ถ้าเกิดทุกคนมองว่าตอนนี้เขาลำบากนะเห็นไหมน้ำท่วมคราวที่แล้วก็ไม่มีเงินซ่อมบ้าน
ครับ อืม
ตอนนี้เราพร้อมแล้วหรือยังที่จะคิดว่าเราควรจะมีเงินออมสักทีนึง
ครับ
ควรจะมีรายได้ที่สองสักทีนึงน้องคิดแบบนี้สิคะแล้วน้องจะมีกำลังใจ
ครับคุณหมอกำลังจะแนะนำว่าเราน่าจะชวนให้เขาลองเปลี่ยนโฟกัสจากทำให้เขาเนี่ยเอาโฟกัสหรือเอาสายตาไปเพ่งมองแต่ปัญหาปัญหาปัญหาสิ่งที่เป็นวิกฤตเราลองย้ายสายตาของเราเนี่ยไปมองสิ่งที่เป็นโอกาสโอกาสโอกาสและโอกาสบ้างใช่ไหมคุณหมอ
นะคะ ค่ะ น้องต้องยอมรับว่านะคะผู้ถามนะคะ
ครับ ครับ
ยังไงน้องต้องเลือกข้อที่2ค่ะคือสู้ค่ะ
ครับ ครับ
นะคะน้องจะปล่อยให้หนี้สินมันท่วมตัวมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
และคนในครอบครัวล่ะคนที่เราดูแลล่ะจะมีชีวิตแบบไหน
ครับ ครับ
หนี้มันมากขึ้นดอกเบี้ยมันไปเร็วมากนะอาจารย์เอจริงไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องสู้หาทางกลบหนี้ให้เร็วที่สุดเมื่อเลือกข้อ2แล้วเนี่ยก็ต้องชุบชีวิตให้ตัวเองเนี่ยมีมาดของคนที่มีชีวิตชีวา
ครับครับ ครับ อืม
และเป็นนักสู้
ครับ
นะคะ
ครับสิ่งที่จะช่วยให้คนมีกำลังใจได้เนี่ยคุณหมอคิดว่าสิ่งแวดล้อมมีผลไหมครับว่าเขาพาตัวเองไปอยู่ในท่ามกลางผู้คนที่มีความคิดแบบไหนอยู่กับสิ่งแวดล้อมแบบไหนคุณหมอว่ามีผลไหม
ต้องเห็นใจน้องคนนี้นะแน่ๆเลยรอบๆตัวเขาก็ต้องมีคนคิดคล้ายๆเขานะคะแต่ถ้าเราจะพาตัวเองให้หลุดไป
ครับ อาครับ
เราต้องทำตัวให้แตกต่าง
ครับ
นะคะ แตกต่างทั้งหน้าตาท่าทางทั้งบุคลิก ทั้งกำลังวังชา ความคึกคักแจ่มใสมีชีวิตชีวา สิ่งเหล่านี้จะดึงตัวน้องเองเนี่ยออกไปจากปลักของความทุกข์และความท้อแท้
อืม ครับ
แล้วจะทำให้น้องเนี่ยมองเห็นในสิ่งที่น้องไม่เคยมองเห็น
ครับ ครับถ้าคนคนหนึ่งอยากจะลุกขึ้นมารื้อฟื้นแรงบันดาลใจของตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณหมอวิธีการผมเชื่อว่าธุรกิจเนี้ยต้องขับเคลื่อนด้วยแรงบันดาลใจและน้องคนนี้คงต้องใช้ชีวิตด้วยแรงบันดาลใจด้วยเหมือนกันคุณหมอมองว่าอะไรคือแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับคนหนึ่งคนนะครับคุณหมอ
วันนี้นะน้องไปโรงพยาบาลเลย
ครับ
โรงพยาบาลใกล้บ้านอะ
ครับ
ไปดูตึกผู้ป่วยหนักอะ ICU อะ
อา
ไปดูเลย
ครับ
ว่าผู้ป่วยหนักเนี่ยที่เขามีท่อนั่นท่อนี่ญาติพี่น้องนั่งเฝ้าร้องห่มร้องไห้เนี่ยเรายังไม่ได้อยู่ในสภาพนั้นเลยอะ
ครับ
เราแข็งแรงกว่าเขาตั้งเยอะเรามีสองมือสองเท้าสติปัญญาก็ดีเรายังมีความแข็งแรง ธรรมชาติยังให้สิ่งดีๆเหล่านี้กับเราอยู่อะทำไมเราไม่ลุกขึ้นมาสู้และคิดแบบนี้ล่ะใช่ไหมคะแล้วพาตัวเองให้พ้นไปจากสิ่งที่เป็นปัญหา
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็พาคนอื่นให้พ้นจากสิ่งที่เป็นปัญหาโดยใช้ต้นทุนที่มีคือกิฟฟารีนคือตัวเราเอง
ครับ ครับ
ค่ะ
อันนี้น่าคิดมากๆนะครับ ท่านผู้ชมลองปฏิบัติตามก็ได้นะถ้าเดินไปที่อาคารที่เป็นผู้ป่วยหนักเนี่ยเรานึกภาพตามเรามีความรู้สึกว่าเรายังโชคดีกว่าเขาตั้ง
ใช
ไม่รู้ตั้งกี่พันกี่หมื่นเท่านะที่ไม่มีสายอะไรมาอยู่ตรงจมูกไม่ได้ไปนอนอยู่ไม่ได้หมายความว่าเขาอยู่ในสภาพที่สู้เราไม่ได้นะฮะแต่หมายความว่าถ้าเราเปรียบเทียบเรายังแข็งแรงอยู่
่ ถ้ามองเห็นแต่ตัวเองอ่ะ เรายังแข็งแรงใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าเราไม่คิดแบบนี้เราไม่ต่างอะไรนะจากคนที่อาจจะไม่มีลมหายใจไปแล้วด้วยซ้ำไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
นะครับ ผมเชื่อว่าน้องที่ถามคำถามนี้น่าจะมีกำลังใจที่ดีขึ้นนะครับและจากสถิติของธุรกิจ Giffarine เราเนี่ยบางคนเนี่ยเขาเริ่มต้นจากติดลบซะยิ่งกว่าอะไรชีวิตเขากับครับครับ
จะบอกอะไรน้องนะเอาข้อจริงนะคนที่ประสบความสำเร็จมากๆเนี่ยเขาล้วนผ่านเรื่องแบบน้องนะคะเพราะถ้าสุขสบายแต่ต้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนที่ประสบความสำเร็จมากๆในธุรกิจเครือข่ายด้วยซ้ำไปนะคะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสำหรับน้องในวันนี้มันอาจจะเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำไป
ครับ
มันอาจจะเป็นต้องเรียกว่าจุดจุดหนึ่งที่ทำให้น้องมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่และมีความสุขมากกว่านี้มากๆในอนาคตได้ถ้าพลิกวิธีคิดเปลี่ยนจากความท้อแท้เป็นกำลังใจและแรงบันดาลใจค่ะ
อืม ครับ คุณหมอเชื่อมั่นในประโยคที่คำว่า positive thinking มากน้อยแค่ไหนครับคุณหมอ
พี่เชื่อคำอย่างหนึ่งนะคะว่าในชีวิตของคนคนหนึ่งเนี่ยไม่มีใครไม่เคยเจอวันที่เลวร้ายที่สุด
ครับ ครับ
อาจารย์เอกว่าจริงไหม
จริงครับ
นะคะแต่ในวันที่เลวร้ายที่สุดเนี่ยเราผ่านมันมาได้ยังไงล่ะ
ครับ
หนึ่งระยะเว
อืม
ลาเป็นตัวรักษา
ครับ
กับสองวิธีคิดของตัวเราเองเป็นตัวผลักดันให้เราเนี่ยก้าวไปทางไหนก็ได้
ครับ ครับ
ในเรื่องเลวร้ายบางคนคิดไม่ออกฆ่าตัวตายไปก็มี
ตามเห็นตามหน้าหนังสือพิมพ์ครับ
ฆ่าคนอื่นตายไปด้วยก็มี นะคะแต่ในเรื่องเลวร้ายเดียวกันเนี่ยบางคนพลิกมันกลับมาเป็นแรงบันดาลใจอ่ะแล้วก็มองตรงนี้พี่จึงชอบให้ไปโรงพยาบาลไง
ครับ ครับ
ให้เห็นว่าวันนี้เรายังมีอะไรที่ดีมากมาย
ครับ
นะคะเรายังมีสุขภาพที่ดีกำลังวังชาที่ดี ถ้าเรามองแต่คนที่เขาดีกว่าเราเนี่ยเราจะท้อแท้
ครับ
แต่ถ้าเราได้มองเห็นว่ามันมีทุกข์ที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ตั้งเยอะเนี่ยใครๆเขาก็ผ่านความทุกข์นั้นเขาก็มีความทุกข์นั้นเนี่ยตัวเราเนี่ยยังมีความแข็งแรงทำไมเราไม่ลุกขึ้นมาสู้
ครับ
แล้วในธุรกิจของ Giffarine ก็เอื้อประโยชน์ที่เขาไม่ต้องใช้เงินเลยอ่ะไม่ต้องเสี่ยงเลยอ่ะใช้วิธีการและบริษัทแม่ก็มีทุกๆอย่างให้นะคะเพราะฉะนั้นเข้มแข็งเถอะนะคะหมอเป็นกำลังใจให้อาจารย์พงศ์วสุเป็นกำลังใจให้แล้วก็คนชาว
ครับ
Giffarine ทั้งประเทศก็เป็นกำลังใจให้น้องค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับเราถามคำถามนี้กับคุณหมอแล้วเราได้แง่คิดดีๆจากคุณหมอเนี่ยผมเชื่อว่า inspiration หรือแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่คงจะเกิดขึ้นกับท่านผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับทุกๆคำถามที่ถามมาเราคุยกันอยู่เสมอนะครับคุณหมอครับว่าไม่ได้เป็นประโยชน์แต่เฉพาะคนที่ถาม
ใช่ค่ะ
แต่เป็นประโยชน์สำหรับคนที่ชมรายการของเราทุกคนด้วยอย่าลืมนะครับสามารถส่งคำถามของท่านมาทางอีเมล address ของเราได้เป็นประจำตามที่อยู่ที่ปรากฏอยู่ในจอโทรทัศน์ของท่านนะครับและครั้งต่อไปคำถามของใครจะได้นำมาออกอากาศต้องคอยติดตามชมกันครับวันนี้ผมและคุณหมอต้อยต้องลาทุกท่านไปก่อนแต่เพียงเท่านี้และพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ